ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงเช้าวันนี้ครับกับประจำวันที่ สามสิบ เดือนตุลาคมครับ Official เป็นเชียร์เลยครับและตามคาดจริงๆครับสำหรับทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดเมื่อล่าสุดครับได้ประกาศแต่งตั้งทางด้านแมตต์สมิธนางกุนซือคนใหม่ของเดอะแรบบิทเลยครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดกับทางด้านสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับได้ประกาศแต่งตั้งทางด้านแมทธิว สมิธเข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่สำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนี้นะครับโดยในฐานะนักเตะครับทางด้านแมทธิว สมิธครับเคยพาทางด้านบริสเบนโรดครับทีมนางแห่งศึกเอลีกออสเตรเลียคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ห้ารายการครับก่อนจะย้ายมาค้าแข้งในประเทศไทยกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดในปี สองพันสิบห้า ซึ่งแข้งชาวออสเตรเลียรายนี้ครับได้รับโอกาสสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมให้กับเดอะแรบบิทและเป็นหนึ่งในผู้เล่นในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับที่ลงสนามเกิน หนึ่งร้อยสิบสี่ นัดก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมคิดเชียซีในลีกประเทศฮ่องกงครับในปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับและในปีต่อมาครับในปี สองพันยี่สิบ ครับเจ้าตัวครับได้ย้ายไปร่วมทีมทางด้านบริสเบนซิตี้ เอฟซี ครับในฐานะผู้เล่นและผู้อำนวยการฟุตบอลก่อนจะรับตำแหน่งเอสโค้ชครับพาทีมคว้าแชมป์ดับเบิลแชมป์ได้แก่ฟุตบอลของทางด้านควีนแลนด์พรีเมียร์ลีกครับในรอบฤดูกาลปกติโดยสถิติชนะ ยี่สิบ เกมจาก ยี่สิบ นัดและคว้าแชมป์รอบไฟนอลครับพร้อมกับรับรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมประจำปีของศึกฟุตบอลควีนแลนด์พรีเมียร์ลีกอีกด้วยเลยครับจนกระทั่งล่าสุดครับทางด้านสมิธครับรับหน้าที่เป็นตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดครับให้กับสโมสรทางด้านบริสเบนโรดก่อนจะตกลงมารับตำแหน่งกุนซือให้กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับโดยทางด้านแมทธิว สมิธครับก็จะมีโปรแกรมครับนำทีมลงฝึกซ้อมเตรียมทำการแข่งขันในเกมต่อไปทันทีนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับประเด็นที่สองครับประเด็นนี้สดๆร้อนๆเลยครับตามติดทางด้านมาโคโตะเทกุราโมริไปติดๆเลยครับสำหรับทางด้านจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดเมื่อล่าสุดครับได้ประกาศยกเลิกสัญญากับทางด้านโค้ชคาร์ลอส เอดูอาร์โดอย่างเป็นทางการแล้วเลยครับโดยสำหรับควันหลงครับหลังศึกฟุตบอลไทยลีกครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับนัดที่ สิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานั้นครับที่สนามสามอ่าวสเตเดียมจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเสมอกับทอพิฆาตพีทีประจวบ เอฟซี ที่เหลือ สิบ คนครับไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งล่าสุดเลยครับโดยล่าสุดเลยครับทางด้านจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดครับหลังจบเกมดังกล่าวก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับให้ทราบว่าทางสโมสรครับได้ตกลงแยกทางกันด้วยดีกับทางด้านโค้ชคาร์ลอส เอดูอาร์โดเป็นเชียร์เลยครับและทางสโมสรครับต้องขอขอบคุณสำหรับความทุ่มเทมุ่งมั่นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาและขออวยพรนะครับให้ทางด้านโค้ชคาร์ลอส เอดูอาร์โด โชคดีและประสบความสำเร็จในอนาคตต่อไปนั่นเองนะครับโดยในส่วนสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับก็จะทำศึกฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพครับรอบ หกสิบสี่ ทีมที่จะพบกับลำพูนวอริเออร์คิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงที่สนามอบจขอนแก่นครับและส่วนโปรแกรมไทยลีกครับก็จะพบกับเมืองทองยูไนเต็ดครับที่สนามอบจขอนแก่นเช่นกันในวันที่ หก พฤศจิกายนครับคิกออฟเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยครับ และส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามาฟังบทสัมภาษณ์หลังเกมของทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดเจ้าตัวออกมายอมรับเลยครับว่าชลบุรีครับผิดพลาดเยอะเกินไปและเล่นเสมอก็เหมือนแพ้เลยครับและออกมายืนยันเลยครับว่าข่าวนอกสนามส่งผลต่อจิตใจนักเตะเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับกุนซือของชลบุรี เอฟซีได้ออกมายอมรับเลยครับลูกทีมเล่นผิดพลาดเยอะครับแม้จะได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นและสุดท้ายครับถูกทางด้านสุโขทัย เอฟซีไล่เจ้ามาท้ายเกมหนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับนัดที่สิบเอ็ดเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านฉลามชลชลบุรี เอฟซีครับของทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับจำเป็นต้องส่งทางด้านชมพัฒน์บุญเลิศครับนายประตูดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงในเกมแรกครับเนื่องจากทางด้านชนินแซเอียครับมีปัญหาการบาดเจ็บรวมถึงการยกเลิกสัญญากับทางด้านวรวุฒิสุขุนาที่มีคดีความเรื่องเมาและขับครับประสบอุบัติเหตุขับชนคนเสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองเลยครับ และในขณะเดียวกันนะครับเกมดังกล่าวครับทางด้านอมาดูออตตาราครับยิงขึ้นนำให้กับชลบุรีตั้งแต่นาทีที่สิบหกนาทีแรกครับก่อนที่ครึ่งหลังจะมาได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นเมื่อทางด้านอนุชิตเงินบุคคลครับกองหลังของทีมเยือนถูก วี อาร์ ครับตัดสินเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามครับแต่ทว่าสิบคนของทีมเยือนครับก็มาได้ประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากการยิงของทางด้านสรวุฒิธรฤทธิ์ครับทำให้แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนและด้วยสกอร์ดังกล่าวนั่นเองเลยครับและโดยหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับก็ได้ออกมายอมรับในเกมนี้เลยครับว่าเสมอก็เหมือนแพ้ครับแม้จะได้หนึ่งคะแนนผมคาดหวังครับว่าเราจะได้จุดเปลี่ยนกลับไปเป็นนำจ่าฝูงใช้คำว่าได้แค่ใกล้ดีกว่าครับเราผิดพลาดเยอะครับเพราะสุโขทัยเล่นได้อยู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับต้องยอมรับเลยครับว่าฟุตบอลโหดร้ายและขอโทษแฟนบอลครับที่ไม่สามารถเก็บสามคะแนนได้วันนี้ครับทีมของเราครับเสียบอลง่ายมากเลยครับและเยอะมากเป็นสัญญาณอันตรายครับทำให้คิดว่าการขาดนักเตะตัวหลักมีผลเราเล่นผิดพลาดเยอะจนน่ากลัวก็ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปนั่นเองเลยครับและโดยทั้งนี้ครับทนายโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับก็ได้ตอบคำถามถึงผู้สื่อข่าวนะครับเกี่ยวกับประเด็นการสูญเสียจากเหตุการณ์เมาและขับของทางด้านวรวุฒิสุขุนาอดีตผู้รักษาประตูของทีมว่าส่งผลกระทบต่อทีมมากน้อยแค่ไหน โดยโค้ชเตี้ยครับก็ได้ออกมายอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับว่าผมยอมรับว่ามีบ้างพวกเราครับพยายามที่จะหาอะไรมาหล่อเลี้ยงนั่นก็คือชัยชนะซึ่งผมว่าทุกคนครับพยายามอย่างเต็มที่เลยครับและเราก็ต้องกลับมาทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะกลับไปอยู่ในจุดเดิมให้ได้นั่นเองนะครับและโดยสำหรับทางด้านชลบุรี เอฟซี ครับก็จะมีโปรแกรมลงสนามเกมต่อไปครับที่จะบุกไปเยือนนครปฐมยูไนเต็ดของโค้ชธงในศึกฟุตบอลถ้วยช้างเอฟเอคัพครับรอบ หกสิบสี่ ทีมจะแข่งขันในวันพุธที่ สอง พฤศจิกายนคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงก่อนที่จะกลับมาเล่นในลีโวทรีครับนัดต่อไปที่จะบุกไปเยือนเชียงรายยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ ห้า พฤศจิกายนคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเช่นกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านลูคัส โฮชากันหน่อยครับเซนเตอร์ฮาล์ฟของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดเมื่อล่าสุดครับออกมาเปิดเผยเลยครับว่าผู้ร่วมทีมมีกำลังใจมากขึ้นครับหลังปลดล็อกกลับมาคว้าสามคะแนนได้แต่ก็ยังต้องทำงานหนักพัฒนากันต่อไปโดยเจ้าตัวครับหวังที่จะเร่งความฟิตเพื่อที่จะลงสนามให้ได้ทุกนัดนั่นเองเลยครับโดยสัปดาห์นั้นกิเลนผยองครับกลับมาคว้าชัยชนะได้ครั้งครับหลังเปิดบ้านเอาชนะประจวบ เอฟซี ในเกมไทยลีกนัดล่าสุดครับก่อนที่จะมีคิวบุกไปเยือนภาคเหนือครับพบกับลำพูนวอริเออร์ทีมน้องใหม่ในสุดสัปดาห์นี้นั่นเองแหละครับและโดยในขณะเดียวกันเลยครับปราการหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับก็ได้ออกมากล่าวก่อนเกมเช่นกันเลยครับว่าตัวของผมและเพื่อนร่วมทีมครับต่างก็รู้สึกดีขึ้นเรามีกำลังใจกันมากกว่าเก่าครับเพราะการทำงานหนักของพวกเราส่งผลให้เห็นแล้วครับในเกมที่ผ่านมาที่ชนะประจวบ ห้า ประตูต่อศูนย์มาออกได้ดีแต่เราครับก็ยังต้องพัฒนากันอย่างต่อเนื่องครับและแก้ไขจุดผิดพลาดที่ผ่านมาเพื่อให้ทีมครับกลับมาเล่นในระดับที่เคยทำได้ตัวผมเองครับก็พยายามอย่างเต็มที่เลยครับเพื่อที่จะให้สามารถเป็นตัวเลือกของโค้ชในทุกๆเกมซึ่งในเกมวันนี้เลยครับหรือเกมวันอาทิตย์จะพบกับลำพูนนี่ก็เช่นกันครับผมหวังว่าจะลงสนามไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยครับและอย่างที่บอกไปครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเมืองทองครับก็จะออกไปเยือนลำพูนวอริเออร์ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคมครับหรือวันนี้เลยครับคิกออฟเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเวลานี้จะเร็วกันหน่อยนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ